ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอของผมในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเข้าเล่นและโหลดติดตั้งต่างๆเกมของเกม League of Legend ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนี้ก็เปิด Open Beta มาได้สักพักหนึ่งแล้วก็สำหรับวันนี้วันที่ สิบสาม ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ซึ่งก็ League of Legend นี่ก็บล็อก ไอ พี ของประเทศไทยเอาไว้นะครับ ก็ประเทศไทยนี่เล่นไม่ได้นะครับ ต้องใช้การมุด วี พี เอ็น ต่อ วี พี เอ็น เข้าไปเล่นนะครับ ก็ วี พี เอ็น ของผมที่ผมจะแนะนำก็เป็น SoftEther วี พี เอ็น ตัวนี้ครับ เพราะมันฟรี โหลดฟรีเล่นใช้ฟรี แต่ถ้าใครจะใช้ตัวของตัวไหนก็ได้ครับ ก็แล้วแต่จะจ่ายเงินหรือฟรีก็ได้เล่นได้ทั้งนั้น ก็วิธีการขั้นแรกเลยก็เราก็โหลด SoftEther วี พี เอ็น มาก่อน ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะเอาเว็บไซต์นี้เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ปุ๊บโหลดติดตั้ง อ่า ก็ผมไม่โหลดนะครับ แม่งมาโหลดนานชิบหายเลย ยี่สิบนาทีก็ไม่เอาขี้เกียจแล้ว ก็ เอาเป็นว่าถือว่าเป็น ลองด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ ติดตั้งไม่ได้ยากเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นด่านแรกในการทดสอบเพื่อที่จะเข้าเล่น League of Legend Server ญี่ปุ่น เพราะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้นี่ ผมก็กลัวว่า ถ้าลงไปแล้วนี่ จะมีเกรียนไทยบุกไปญี่ปุ่นหรือเปล่า รู้สึกไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนั้นนะครับ แค่อยากเห็นว่าคนไทยนี่เข้าไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็จัดเป็นกลุ่ม เป็นแบบสังคมเครือข่ายกลุ่มผู้เล่น League of Legend ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ครับ ก็ถ้าสมมติว่าใครที่เข้าเล่นแล้วก็ตั้งกลุ่มสำหรับใครที่สนใจตั้งกลุ่มก็จัดไปเลยครับ ลุยเลยเต็มที่อ่าเรื่องนี้สนับสนุนมากจัดเลย ทีนี้ก็มาต่อกันเลยดีกว่า ต่อไปก็โหลดตัวเกม League of Legend ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า League of อ่ะ U E O F L E G E N D เขียนไปตามหลังว่า เจ พี ไม่ใช่ สิบแปด นะครับ เจ พี นะครับ โอเค เข้าไปหน้านี้เลยครับ อันแรก เอาละ ซึ่งหน้านี้อ่าผมบอกก่อนว่า League of Legend อ่ามันบล็อก ไอ พี เราในขณะ สาม แบบนะครับ ก็อ่าส่วนหนึ่งก็คือบล็อกการสมัคร สอง หน้าดาวน์โหลดในเว็บนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็หน้าล็อกอินในตัวเกม ซึ่ง เราก็ต้องไป ทำการต่อ วี พี เอ็น อ่าทั้งสามส่วนนี้นะครับ เราเปิดขึ้นมาเลย อ่า ต่อไปก็อ่าผมสอนวิธีการใช้เลยดีกว่า SoftEther วี พี เอ็น นี่ใช้ไม่ยากนะครับ ก็ ถ้าสมมติว่าคุณได้หน้านี้แล้วก็ ขั้นต่อไปก็คือกดอันที่สองกดเข้าไป ทีนี้นี่มันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาก็คือ ให้เราเลือกว่าจะเอา host อันไหนใช้ host อันไหนนะครับ ก็เราก็หา ตอนนี้เราจะใช้ของญี่ปุ่นเข้าไปก็เราก็หาญี่ปุ่นนะครับ Region Japan โอเค มีให้เต็มหมดเลยครับ ก็ ต่อไปก็ อันไหนก็ได้ครับเลือกสักอันหนึ่งก็แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเกี่ยวกันไหมนะผมมองเองก็ line speed นี่อาจจะเป็นความเร็วของแต่ละ host ครับผมเลือกอันเยอะๆไว้ก่อนแล้วกันอ่าแล้วอันนี้ก็กดเข้าไปสอง double click แล้วก็โอเคไม่ต้องไปกดเลยครับโอเคเลย ทีนี้ก็รอมัน connect ซึ่ง ถ้ามันนานเกินไปเราก็ cancel นะครับแล้วก็ไปเลือกอันใหม่อันที่ว่า เพราะว่าถึงรอไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับก็เลือกอันใหม่ดีกว่า อ่ะ ตืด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  อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ก็ไปต่อไปต่อครับหาเรื่อยๆเราจะไม่ย่อท้อในการที่จะเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ อ่าเอาไปอันนี้แล้วกันลองดู อืมแม่ง ไม่ได้เอาใหม่ หาต่อไปหาต่อไป อืม ไหนวะนี่ไหม อ่า โอเคครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับหมายถึงว่าคุณต่อได้แล้ว โอเคหลังจากต่อได้เรียบร้อยก็ ตอนนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งของ ไอ พี ของญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับก็กดเข้าไปหน้า อันนี้เป็นหน้าสำหรับการ สมัครและล็อกอินนะครับ กดเข้าไป มันอาจจะช้านิดนึง อ่ะหน้านี้ก็ เอาไหมครับ อืม รอมันโหลดแป๊บนึงอพอหลังจากมาถึงหน้านี้เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นหน้าของส่วนในการล็อกอิน ซึ่งสำหรับปุ่มสมัครอยู่ปุ่มนี้ครับปุ่มที่สามกดเข้าไป อ่าส่วนนี้ผมจะไม่สอนแล้วกันนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นด่านที่สองสำหรับบททดสอบสำหรับผู้ที่อยากจะเข้าเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วกันเออเอาแบบนั้นแหละ โอเคถ้าหลังจากนั้นก็ สมัครเสร็จนะครับเอาบอกไว้ก่อนว่าสมัครเสร็จปุ๊บมันจะให้เด้งไปหน้าดาวน์โหลดซึ่งก็ ดาวน์โหลดมาเลย มันเป็นตัวอ่ามันเป็นตัว launcher ของ League of Legend นะครับมันไม่ใช่ว่า คุณโหลด สิบนาทีเสร็จเอ้าเฮ้ยอะไรมันเร็วจังวะอะไรมันไม่ใช่นะครับประมาณว่าอันนั้นแค่ตัว launcher เกมคือตัวนี้ อ่า ก็หลังจากติดตั้งตัว launcher เสร็จแล้วเราก็ อ่าถอด วี พี เอ็น ได้เลยครับไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ ก็ เปิดขึ้นมา ก็ หลังจากสมัครดาวน์โหลดหน้าดาวน์โหลดกับสมัครนี่ก็ต่อ วี พี เอ็น ตั้งไว้ก่อนนะครับเพราะมันจะบล็อก ไอ พี เรา แต่สำหรับหน้าอันนี้เป็นหน้าดาวน์โหลดเกมก็ไม่ต้องต่อครับด้านส่วนนี้มันจะไม่เช็ค ไอ พี ก็รอมันโหลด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  อ่ารออย่างเดียวครับส่วนตรงนี้มันไม่ต้องห่วงมันไม่มีปัญหามันโหลดอย่างเดียว อ่าหลังจากโหลดเสร็จแล้วเราก็ ปึ๊บเปิดเกมมาเลย โอเค อันนี้จะเป็นส่วนที่สามในการเช็ค ไอ พี ของเรา ก็ส่วนนี้ก็ต้องต่อ วี พี เอ็น เหมือนกันนะครับ มา โอเค หลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วครับ ก็ อ่า เข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเป็นส่วนที่สามในการเช็ค ไอ พี เราก็ต้องต่อ วี พี เอ็น อีก ครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าเล่น ซึ่งตัวไหนแล้ววะที่กูใช้ น่าจะอันนี้ โอเค อืม ไม่ใช่ โอเค หลังจากที่พยายามหาตัวที่ต่อได้แล้วก็สำเร็จขั้นต่อไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ล็อกอินเข้าไปเลย ไม่มีอะไรแล้ว จึก อ่า รอ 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 อ๋อ เสียงดัดมาแล้ว อืม แล้วเข้า เฮ้ย อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อย เอาละครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วน อ่า การเล่นต่อไปก็ไม่ มันจะไม่มีการเช็ค ไอ พี ครับหลังจากนี้ ก็ถ้าเราแค่เล่นนี่ มันก็ไม่เช็ค อ่า ไม่ ส่วนอื่นไม่แน่ใจก็ ส่วนนี้ก็เราก็ disconnect ไปเลย ไม่มีปัญหาแล้ว อ่า มันอาจจะหลุดแป๊บหนึ่งก็ ไม่มี ไม่เป็นไรครับ อ่า เราก็เล่นได้เลย ไม่ต้องห่วงอะไรละ อืม ปิงอยู่ที่ประมาณของผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเน็ตใครเร็วกว่านี้อาจจะประมาณสักหนึ่งร้อยสิบนะครับ การนั้นก็ไม่แน่ใจแล้วแต่ส่วนตัวความเร็วเน็ตแต่ละคน ก็สุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกไว้นะครับ ก็คือ เรื่องการเล่น อ่า ในทีม ก็อย่าไปรบกวนใคร อ่า พิมพ์อังกฤษนี่อาจจะพิมพ์ได้เป็นบางครั้งก็อันนั้นแล้วแต่ครับ ไม่ ไม่มีปัญหา แต่ว่าแค่อย่าไป โอ แอล โอ เค ยู วาย อะไรใส่ก็แล้วกันนะครับ อ่า มัน มันเป็นระยะที่แย่ แย่มากๆ อ่า อันนี้คือเรื่องจำเป็น จำเป็นมากสำหรับคนที่จะมาเล่น โอเค ก็ อืม ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ สุดท้ายก็ย้ำอีกครั้งว่ามารยาทจำเป็นนะครับ จำเป็นมากสำหรับเกมเมอร์ โอเค ก็สุดท้ายก็ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่น League of Legend เสียงภาคภาษาญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นที่มีอยู่สองคนต่อหนึ่งทีมนะครับ แม่งที่เหลือมันเป็นพวกเกย์ทั้งนั้นเลยครับ ก็โชคดีบ๊ายบาย เย้